สวัสดีครับ ผม Rajamahamune วันนี้เรื่องลี้ลับจะนำประวัติพระธาตุโพนจิกเวียงงัว มาเล่าให้กับท่านฟัง ความเป็นไปเป็นมา และก็ถือว่าเป็นสิริมงคลในการรับเป็นองค์ประธานบูรณะองค์พระธาตุโพนจิกเวียงงัว โดยท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระโอรสในรัชกาลที่สิบ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านเดินทางมาเป็นประธานบวงสรวงในการบูรณะองค์พระธาตุโพนจิกเวียงงัว ตอนแรกท่านทรงสูทสีเทานะครับ ท่านก็เลยไปเปลี่ยนสูทเป็นสูทสีขาว เพื่อจะเริ่มพิธีบวงสรวง ในเวลา แปดนาฬิกาเก้านาที พิธีบวงสรวง และท่านก็มาเป็นประธานพิธีทางพระพุทธศาสนาต่อ สวัสดีครับ ผม Rajamahamune วันนี้จะนำประวัติพระธาตุโพนจิกเวียงงัว ตำบลปะโค อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย มาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับประวัติความเป็นไปเป็นมาของพระธาตุองค์นี้ ก่อนที่จะถูกบูรณะโดยท่านอ้น วัชเรศร ซึ่งมาเป็นประธานในการรับบูรณะพระธาตุโพนจิกเวียงงัวในครั้งนี้ สภาพทั่วไปที่เรากำลังนำเสนอให้ท่านเห็นอยู่นี้ ก่อนจะถูกบูรณะนะครับ เพราะว่าทางวัดได้มีโครงการที่จะบูรณะองค์พระธาตุด้วยการซ่อมแซมในส่วนที่ปูนฉาบองค์พระธาตุนั้นมีเชื้อราขึ้นเยอะมากๆนะฮะ ทางกรมศิลป์ก็เลยให้ช่างฝ่ายโบราณคดีมาทำการบูรณะพระธาตุองค์นี้ ด้วยการฉาบปูนขาวผสมกับเปลือกหอยฉาบแบบโบราณนะฮะ อันนี้ก็คือโบสถ์พระอุโบสถที่อยู่ติดกับข้างพระธาตุโพนจิกเวียงงัว ภายในเราก็จะเห็นวิวต้นไม้ดั้งเดิมของวัดนะฮะ รอบๆพระธาตุ โดยที่ทางวัดนั้นก็จะมีพื้นที่ในการเข้าทางด้านหน้าก็คือด้านทิศทิศตะวันขึ้นหรือว่าทิศตะวันออกนะฮะ ในส่วนนี้ก็จะมีหอพระเล็กๆนะอยู่ทางด้านทิศตะวันขึ้นนะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเวลาจัดงานพิธีต่างๆ เราก็จะมีพิธีกรรมทางด้านทิศใต้หันหน้าไปทางทิศเหนือเป็นส่วนใหญ่ จะขอนำภาพที่เราน้อมถวายประทีปบูชาในองค์พระธาตุโพนจิกเวียงงัวในคืนวันที่ สิบ ธันวาที่ผ่านมา ก่อนที่ท่านอ้นจะเดินทางมา ร่วมพิธีบวงสรวงในเช้าวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นการน้อมถวายดวงประทีปถวายบูชา แด่คุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดทั้งพรหมเทพเดวา เทวดาทั้งหลายทุกๆพระองค์ ที่ดูแลปกปักรักษา องค์พระธาตุโพนจิกเวียงงัวของเรา มาตั้งแต่บรรพกาลจนถึงปัจจุบันวันนี้ เพื่อความเป็นมหามงคล สิริมงคลที่จะบังเกิดการบูรณะองค์พระธาตุ บูรณะปฏิสังขรณ์โดยท่านอ้น พวกเราก็จัดเตรียมสถานที่กันอย่าง สุดความสามารถ โดยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากชาวบ้าน เทศบาล เจ้าหน้าที่องค์การส่วนบริหาร ทุกๆท่านร่วมแรงร่วมใจกันอย่างขมักเขม้นนะครับ ตอนนี้เรากำลังนำท่านมาให้เห็น ในด้านทิศ ทิศตะวันขึ้นหรือว่าทิศตะวันออกนะฮะเพื่อจะแผนสภาพต้นไม้บริเวณรอบๆองค์พระธาตุของเรานะฮะ ให้ทุกท่านได้เห็นสภาพความดั้งเดิม บริเวณนี้อันนี้เป็นช่วงในใบไม้ใบไม้ผลิคือใบไม้เริ่มร่วงหล่นมากแล้วนะฮะ เราก็เลยมาถ่ายทำให้ท่านได้เห็นสภาพดั้งเดิม ส่วนประวัติความเป็นมาขององค์พระธาตุโพนจิกเวียงงัวนั้น ครั้งเมื่อพระพุทธองค์เสด็จเลียบโลก เสด็จลงยังดอน เก่าเนา ก็คือพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ในปัจจุบันนี้ หลังจากนั้นท่านก็เสด็จมาพักยัง โพนจิกเวียงงัว โดยมี ปัปภารนาคตนหนึ่ง จำแลงเป็นแลนคำมาแสดงนิมิตให้กับพระพุทธองค์เห็น เมื่อพระพุทธองค์เห็นแลนคำตัวนั้นมาแลบลิ้น ก็เลยพุทธพยากรณ์เกี่ยวกับเมือง ในอาณาเขตนี้ ก็คืออาณาจักรล้านช้าง ว่าจะมีความเสื่อมสูญเท่ากับ พญาแลนแลบลิ้น แลนตัวนั้นก็คือปภารนาค เมื่อปภารนาคทรงเห็นพระพุทธองค์ ก็จึงจำแลงเป็นมานพ หรือตาพระขาวเข้ามาทูลขอ กับพระพุทธองค์ เพื่อจะสร้างพระธาตุโพนจิกเวียงงัว ก่อนที่พระพุทธองค์ จะถูกอาราธนาโดยปภารนาคให้ไปยังภูเขาหลวง หรือพระธาตุบางพวนต่อ เพื่อไปฉันเพล สถานที่ตรงนี้จึงเป็นสถานที่ที่แรกนะฮะที่พระพุทธองค์เสด็จยังจังหวัดหนองคาย หรือฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ถ้าฝั่งซ้ายก็คือดอนเก่าเนา ก็คือพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ เป็นสถานที่ที่แรกที่พระพุทธองค์เสด็จลงประทับ หลังจากประทับที่หนองคันแทเสื้อน้ำเสร็จแล้ว เห็นแลนคำ มาให้นิมิต พระองค์ก็เสด็จมายังปากห้วยกู่คำที่โพนจิกเวียงงัวนี้ ก็เจอปภาลนาค ปภาลนาคก็จำแรงเป็นมานพหนุ่ม เป็นตาพระขาว เข้ามาทูลขอกับพระพุทธองค์เพื่อสร้างพระธาตุโพนจิกเวียงงัว จากนั้นก็อาราธนา พระพุทธองค์ไปที่ภูเขาลวงก็คือพระธาตุบางกวนนะฮะในส่วนนี้ก็เป็นพระธาตุหัววัวนะฮะซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังของวัดด้านทิศตะวันตกนะ ก็คือกลุ่มพระธาตุหัววัว ตรงนี้ก็จะมีรอย รอยโค อสุภราชประทับรอยไว้บนแผ่นหินนะ นี่ก็คือพระธาตุหัววัวนะ บริเวณนี้ ก็จะมีซากปรักหักพังของ กุฏิเก่า หรือวิหารเก่าดั้งเดิม ภายในพระธาตุหัววัวนั้น ก็จะถูกประดิษฐาน ด้วยพระธาตุ นะ ซึ่งถูกค้นพบโดย ชาวบ้านแล้วก็ต่อมา กรมศิลปากรก็ได้เข้ามาควบคุมดูแล โดยที่ยังไม่ได้รับการพัฒนานะครับ ซึ่งช่วงนี้คณะทางเราก็มีการทำความสะอาด จัดเตรียมความ พร้อมเพื่อ รอต้อนรับท่านอ้นวัชเรศร ที่จะมาเป็นประธานในการบูรณะองค์พระธาตุของเรา นะฮะในนี้ส่วนส่วนที่กรมศิลปากรมาทำหลังคา คุมวิหาร หรือตัวอาคารไว้นะครับ ผมก็จะนำภาพบรรยากาศที่ท่านอ้นวัชเรศร ท่านเดินทางมาบวงสรวงในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานี้ พร้อมท่านรับเป็นประธานในการบูรณะองค์พระธาตุโพนจิกเวียงวัวนะครับ
พบคือเราพบกระเบื้อง แล้วเราก็พบพวกตะปูเหล็ก แสดงให้เห็นว่ามีการใช้ไม้แล้วก็มุงด้วยกระเบื้องค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นค่ะ จุดนี้ค่ะ จากการขุดค้นเราพบเครื่องถ้วยสมัยราชวงศ์หมิงนะคะ ก็เลยกำหนดอายุได้ว่าเครื่องถ้วยจุดนั้นเนี่ยน่าจะไม่เกินพศสองพันหนึ่งร้อย
ไปได้เอาเองไป
พระธาตุโพนจิกเวียงงัวน่าจะหลัง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ และทีนี้เราก็จะไปในจุดที่สองนะคะ ก็จะไปทางนี้นะคะ ก็คือเป็นการต่อเติมอาคารในสมัยที่สองก็เกิดขึ้นหลังจากเป็นพื้นที่ของตัวเองนะคะ
เราคือมาทางพี้
แล้วมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ แล้วมีคนปล่อยให้สัตว์ลงไป คนเจ้าของจะไม่มีความผิด มันก็แสดงให้ถึงเห็นถึงความสำคัญว่าบ่อน้ำมันคือส่วนหนึ่งของ
ผมก็จะขอเล่าประวัติต่อนะ หลังจากที่ปภาลนาคจำแรงกลายเป็นตาผ้าขาวหรือมานพ มานพหนุ่มซึ่งใส่ชุดสีขาวเข้ามากราบแทบมูลบาทขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วอาราธนาพระพุทธองค์ไปยังภูเขาลวงหรือพระธาตุบางพวนนั้น ก็ได้ทูลขอพระธาตุโพนจิกเวียงงัวณสถานที่แห่งนี้ไว้ เพื่อให้เป็นอนุสรณ์แห่งตนปัปภารนาคราชนะ ก็มีสองที่นะครับที่ปัปภารนาคทูลขอไว้ ก็คือพระธาตุบางพวนที่ภูเขาลวง นะแล้วก็พระธาตุโพนจิกเวียงงัว ครั้งที่พระองค์เสด็จประทับที่ห้วยกู่คำส่วนพระธาตุพระองค์นี้นะก็จะได้ถูก ทางการก็คือกรมศิลปากรพร้อมด้วยทางวัดโดยการนำของหลวงพ่อพระครูจรูญ นะฮะผู้เป็นเจ้าอธิการวัด ในการควบคุมดูแลในการที่จะต้องสกัดเปลือกปูนเก่าออกทั้งองค์นะฮะ สกัด ผิวปูนที่หุ้มองค์พระธาตุอยู่ออกทั้งหมดนะแล้วก็ฉาบตกแต่งใหม่นะฮะ เรื่องลี้ลับที่ผมเล่าค้างไว้ก็คือมีผู้ชายสี่คนมาขอทำ ร่วมทำก็คือในสวนยอดขาวๆนั่นแหละครับ โดยที่ช่วงพักเที่ยงชาวบ้านพากันไปทานข้าวกันหมด มีผู้ชายสี่คนมาขอทำนะ เขาก็เลยทำเป็นสัญลักษณ์เป็นพญานาคไว้สี่ทิศ บนยอดเกือบยอดสุดขององค์พระธาตุนะครับในส่วนของ ยอดปลี หรือปลายยอดนะ หลังจากนั้นชาวบ้านก็กลับมาก็ไม่เห็นผู้ชายสี่คนนั้นแล้วนะ ทำให้ชาวบ้านสันนิษฐาน กันไปต่างๆนานาว่า สัญลักษณ์ที่พวกเขาทั้งสี่คนทิ้งไว้ก็คือนาค นี่ก็เป็นส่วนของการหมักปูนครับ หมักเปลือกปูนจากหอย หอยผสมกับปูนขาวต้องหมักเป็นระยะเวลาต้องสามเดือนนะถึงจะสามารถ เอามาใช้ได้ เพื่อนำมาเป็นการเป็นวัสดุที่ใช้ฉาบ บูรณะองค์พระธาตุโพนจิกเวียงงัวให้อยู่ในสภาพที่ ดี เหมือนเดิมนะในส่วนนี้ก็คือพระธาตุบุนะ เป็นพระธาตุบุครับ พระธาตุบุก็คือเป็นพระธาตุที่ถูก ดันโผล่ขึ้นมาจากเหนือดิน โดยทะลุทะลวงดินขึ้นมา อีสานเรียกว่าบุ ส่วนนี้ก็ยังไม่ได้รับการบูรณะจากทางกรมศิลป์เช่นเดียวกัน ก็มีเพียงการทำหลังคา ครอบไว้ เพื่อจะถูกการบูรณะต่อไป ภาพพระธาตุบุนะครับวันที่เราทำความสะอาด เตรียมบูชา บวงสรวง แล้วก็มีการถวายประทีปนะครับ ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Rajamahamune ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ